สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่องอามีเรียลูกสาวป๋านะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม
วันนี้อยู่ใน อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Memory จังหวัดสระบุรีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับบรรยากาศในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับทุกคน มาถึงแล้วเราก็มาติดต่อที่จุดบริการตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน ที่นี่จะมีน้ำมีขนมขายด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำที่นี่นะครับทุกคน ห้องน้ำที่นี่แยกชายหญิงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำชายก่อนนะครับ ที่นี่จะเป็นชักโครกนะครับทุกคน ห้องอาบน้ำก็จะแยกชักโครกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่ปัสสาวะชายนะครับ นี่ครับที่ปัสสาวะชายครับ นี่วิวเขาเลยนะครับทุกคนที่ปัสสาวะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของทางที่นี่นะครับ เป็นวิวภูเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ พี่คนสวยครับ ค่าบริการกางเต็นท์ราคาเท่าไหร่ครับที่นี่ครับ
สองร้อยต่อคนต่อคืนค่ะ
ครับ เด็กเสียเงินไหมครับ
อ่าน้องหนึ่งขวบถึงหกขวบฟรีค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ไป ตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ของพวกเราใช่ไหมคะ กว้างมากเลยอะวิ่งเล่นได้เลยอะ
มีมีหยุดก่อน
ค่ะ
หยุดถ่ายก่อน
โอเค
ตรงนู้นก็จะเป็นจุดที่เรากางเต็นท์นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงเต็นท์ของเรานะครับ เลียครับอย่าลงทางนั้นครับลงทางบันไดครับนั้นเดี๋ยวตกครับ เลียพาเพื่อนๆไปดูที่จุดกลางเต็นท์ก่อนเร็ว
กลัวมด
เดินไปได้มดไม่มีอะไรหรอก
แต่มดมันกัดหนูเมื่อกี้
อ่า เดินดีๆนะลื่นนะ ไป เดินดีๆไป
ที่มีมดอ่ะ มันคือมดตะนอยหรือเปล่าที่กัดหนูเมื่อกี้ สีดำๆอ่ะ ปาอุ้มหน่อย
ไปเลยไปเลย
ไม่อุ้มหน่อย
นี่เป็นจุดของที่เรากางเต็นท์นะครับทุกคน นี่ครับ
หนูอยากเข้าเต็นท์อ่ะ หนูกลัวมดอ่ะ
สาวๆก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่นะครับเตรียมกับข้าวอยู่นะครับทุกคน
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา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 
นี่ทำอะไรครับคุณซีรีน
ทอดไก่ค่ะ
ทอดไก่อยู่นะครับ
ไม่ต้องเห็นหน้าหรอก หน้าเลือก หน้าเลือกนะคะ กินเยอะแล้วกินไม่หมดไงแล้วเมื่อวานก็เอาไก่ออกมาแต่ไม่ได้ตัด วางข้างๆกันเลย น้ำเหมือนกัน น้ำจิ้ม
คนครับขอกินข้าวก่อนนะครับทุกคน
เนี่ยอันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
อืมเฮ้ยเก็บถุงไว้ใส่ขยะด้วยนะ
ตอนนี้ได้เวลากลางคืนแล้วนะคะ
ถุงขยะไม่ได้ซื้อมา
ทุกคนกำลังกินอะไรกันอยู่เดี๋ยวแฟนให้
กินเนื้อกระทะ
อ่าดูกัน
ไม่ใช่
เอาเหรอถุงที่ทั้งเป็นมั้งทั้งเป็นถุงอะไร
เออนี่
ถุงขยะ
ทำชาบูเนื้อย่างกัน
ใช่เหรอวะฮะ ใช่แหละ
ใช่
ถุงขยะ
ส่วนหนูกินยังคะ
ไม่ไหวแล้วไม่ซื้อมา
สุนัขเนี่ย
กินแล้ว
เตรียมตัวจะนอนยังคะ
เตรียมแล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเรามา ถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะเพราะว่าวันนี้เราวุ่นวายไหม
โอเค วุ่นวาย
วุ่นวายมาก จะไม่มีที่จะกางเต็นท์ใช่ไหม
ถ้าหนูไปจับหนูถือให้เอาเข้า
โอ้โหเอาไม่ลงแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
มีเด็กดื้อด้วยใช่ไหม
ข้าว
ชื่ออะไรเด็กดื้อชื่ออะไร
ไอ้เหี้ย
เขาบอกเขาไม่ง่วง
ไม่ง่วงมานั่งนี่
เจดีน่า
เสืออย่างเดียว
ถ้าไม่ง่วงนั่งนี้ถ้าถ้าไม่นั่งเข้า
โอ้โหไม่ได้แก่ไง
เน้นมัน
นั่งหนูเลยเขานั่ง
นี่ไงนั่งข้างกันข้างกัน ใช่ไหมนั่งข้างนี้มีเดีย นั่งข้างนี้เดียก็ได้อ่ะ อันนี้มีเดีย
รักนี่เยอะมาก
อืมมีเดียหยับมานิดนึง
จอยมือว่าง
โอเค
ขอมากำเนี่ย
นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่นะครับทุกคน
ลมมือลมเจ้าพา พา พาเธอมาให้เจอ ฉัน ลมเอ้ยลมเจ้านั้นก็พัดจะผ่านไป คนที่คอยตรงนี้ เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ้ยเจ้าลมพัดไปที่ใดกันนะ
ควันเยอะว่ะ
เป็นคนพัดไป อยู่ที่ไกลเธอ กลายเป็นคนที่รอเธอ บนหนังสือที่เธอไม่อ่าน แต่ยังคอยจ้อง
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอามีเรียนลูกสาวเปาด้วยนะคะ บ๊ายบาย